Good morning, all students. How are you this morning? I'm happy to have a chance to teach you again, okay? สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่เราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรล่ะ เรื่องของการพูดคำที่แสดงอาการการ likes and dislike ค่ะลูก likes and dislikes ค่ะ ซึ่งคำว่า likes ตัวเนี้ยก็หมายถึงคำที่บอกอาการการชอบ ซึ่งเวลาเราจะชอบอะไรเนี่ย มันไม่ได้มีแค่คำว่า like คำเดียวนะ มันมีคำได้ตั้งหลายอย่างที่เราสามารถพูด แล้วสื่อความหมายว่าเราชอบสิ่งนั้นได้ เดี๋ยวในบทเรียนบทนี้นะคะ เด็กๆก็จะมาก็จะได้ดูกันนะคะว่าคำไหนบ้างที่เราสื่อความหมายที่เป็นเชิงบวกที่มีความหมายเท่ากับคำว่า like เนาะ ต่อมาค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ dislike dislike ก็คือสิ่งที่ไม่ชอบนะคะ เรามีคำตั้งหลายคำนะคะที่จะสื่อความหมายว่า เออ เราไม่ชอบสิ่งนี้นะ ไม่ชอบสิ่งนั้นนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆมาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะเอาไปใช้ยังไงในชีวิตประจำวันเนาะ อ่ะ look at this เด็กๆดูภาพนี้ค่ะ ดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะ สังเกตที่ไอ้เจ้าหัวกลมเนี้ยครูขออนุญาตเรียกตัวเนี้ยว่าเจ้าหัวกลมแล้วกันนะคะ เจ้าหัวกลมตัวนี้มีอาการบางอย่างกับไอศครีมที่อยู่ด้านข้างนะคะ เขาเป็นยังไงล่ะ เขา love ค่ะ เขาพูดว่า I love ice cream I love ice cream ก็คือเขาเนี่ยชอบชอบไอศครีมมากนะคะ ครูเก่งก็เหมือนกันนะคะ ครูเก่งเนี่ยชอบทานไอติมมาก เพราะว่ามีความรู้สึกทานแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะ จะรู้สึกเหมือนคุณครูหรือเปล่านะคะ I love ice cream เป็นวิธีการบอกการชอบสิ่งนั้นวิธีหนึ่งนะคะอ่ะไปดูประโยคที่สองค่ะ ประโยคที่สองนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าไอ้หัวกลมเนี้ยมันยกนิ้วโป้งให้ ยกนิ้วโป้งให้นะ ดังนั้นหัวกลมเนี้ยก็สามารถพูดว่า I really like art คำว่า I really like art really คือเป็น adverb of degree นะคะ จะพูดว่า really ก็ได้นะ บางทีก็พูดว่า very ก็ได้นะมีความหมายเหมือนกับว่ามากนะคะ I really like art ก็คือฉันชอบวิชาศิลปะมากเลย ฉันชอบศิลปะมากเลย หรือถ้าอย่างครูเก่งนะ ครูเก่งชอบวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม ครูเก่งก็จะพูดว่า I really like English นะคะ หรือบางคนชอบวิชาคณิตศาสตร์ เด็กๆก็สามารถพูดได้ว่า I really like math หรือเด็กๆบางคนชอบวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กๆก็สามารถพูดได้ว่า I really like science แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อนะคะ ต่อมาเจ้าหัวกลมมีอาการเป็นยังไงคะ มีอาการแบบอ่าพึงพอใจชอบอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าชอบระดับไหนนะ ไปดูกันนะคะ คนหัวไอ้เจ้าหัวกลมมันบอกว่า I like pets. I like pets มีความหมายว่าฉันชอบสัตว์เลี้ยงนะคะ ฉันชอบสัตว์เลี้ยง เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้าเราชอบอะไรนะคะ ยังไม่ต้องบอกดีกรี ก็คือชอบอะก็ชอบอย่างเงี้ย เราสามารถพูดประโยคง่ายๆ I like pets. I like dogs. I like cats. เด็กๆต้องสังเกตนะคะว่าคำที่เราแสดงอาการการชอบเนี่ยต้องเติม s ค่ะลูก ทำไมหนูหนูถึงต้องเติม s เพราะว่าเราไม่ได้ชอบตัวเดียว ไม่ได้ชอบอันเดียว แต่เราชอบทั้งหมด เราชอบสัตว์เลี้ยงทั้งหมดก็ต้องเป็น pets. I like pets. ถ้าเราชอบหมาทุกตัว เราก็ต้องเป็น I like dogs ไม่ใช่เราชอบตัวนี้ไม่ชอบตัวนี้ไม่ใช่นะคะ หรือเราชอบแมวทุกตัวเลยที่เป็นแมว เราก็ต้องเป็น I like cats แบบนี้นะคะอ่ะส่วนหัวกลมมีอาการยังไงกับกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้ก็คือกอล์ฟนะคะ เขาบอกว่า I don't mind golf. I don't mind golf มีความหมายว่าฉันเนี่ยรู้สึกโอเคกับกอล์ฟนะ don't mind ก็คือรู้สึกโอเค ก็คือแบบ ห้าสิบ ห้าสิบอะก็โอเคนะ กับการเล่นกอล์ฟอะไรแบบนี้นะคะ หรือครูเก่งอาจจะพูดว่า I don't mind football ก็โอเคนะ ถ้าจะให้ครูเล่นฟุตบอล หรือ I don't mind tennis ก็โอเคนะ ถ้าจะให้ครูเก่งเล่นเทนนิสแบบนี้เป็นต้นนะคะ ไปต่อจ้า ต่อมาค่ะ สังเกตน้องหัวกลมดูแววตาซิลักษณะแบบนี้น่าจะชอบหรือไม่ชอบอ่าเด็กบางคนทายถูกนะคะ ไม่ชอบเนาะ I don't like maths. ฉันไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ เหมือนครูเก่งเลยนะคะ ครูเก่งอ่ะจะไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลย จะมีความคิดว่าโอ้ทำไมคณิตศาสตร์ยากอะไรอย่างนี้ทำไมต้องเรียนทั้งบวกทั้งลบทั้งคูณทั้งหารยากมากเลย ไม่เก่งเลยแล้วก็ทำไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็พยายามเนาะครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยถ้าพยายามก็จะสามารถทำได้นะคะ ต่อไปอ่าสังเกตนะ หัวกลมเนี่ยหน้าแดงเชียวนะ มีอาการหน้าแดงเลย แบบนี้ต้องพูดว่า I hate snakes. ฉันเกลียดงู ไอตัวเนี้ยหัวกลมเนี่ยเหมือนครูเก่งเลย ครูเก่งอ่ะไม่ชอบงูนะคะ เกลียดงูมาก กลัวมากนะคะ ครูเก่งว่ามันเป็นตัวเลื้อยๆยึกยึกยือๆอ่ะไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่ชอบเลย เกลียดมากเลย I hate snakes นะคะ หรือถ้าเรารู้สึกเกลียดใครสักคน อย่างแบบว่ารู้สึกคนคนนั้นไม่ดีกับเรา ผู้ชายคนนั้นไม่ดีกับฉันเลย เราก็สามารถพูดได้เลยว่า I hate him อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆดูสิคะ หัวกลมรู้สึกยังไง โอ้โหแหยะปากเลยทำท่าเหมือนแบบไม่โอเคกับสิ่งเนี้ย เขาพูดว่า I can't stand garlic I can't stand garlic I can't stand garlic คำว่า stand ปกติเด็กๆเห็นเนี่ย เด็กๆจะชอบคิดว่า เฮ้ย stand แปลว่ายืน ฉันไม่สามารถยืนกับกระเทียม อ๋อ ไม่ใช่นะคะ ตัวเนี้ยมันแปลว่า ไม่ทนค่ะลูก ฉันไม่สามารถทนได้กับกระเทียมนะคะ I can't stand garlic นะ can't ก็คือไม่สามารถ stand คือทน ไม่สามารถทนกับ garlic ก็คือกระเทียมได้เนาะ ไปต่อจ้า อ่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูประโยคนะคะ อันเนี้ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็น subject คือเป็นประธานของประโยคนะคะ ตัวนี้เป็น subject เนาะ subject ก็คือประธาน เวลาเราเขียนประโยคเนาะ ก็จะต้องมีประธาน สัญลักษณ์พี่หัวกลม ให้มีหน้าที่เป็น verb ก็คือเป็นคำกริยา ที่เด็กๆฝึกมาเมื่อกี้นี้ว่าเป็นเชิงบวกจะพูดยังไง เป็นเชิงลบจะพูดยังไง และตัวสุดท้ายก็คือ object คือกรรมหรือสิ่งที่เขากล่าวถึงว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะอ่ะอย่างข้อที่หนึ่งนี้เด็กๆจะเขียนเป็นประโยคได้ว่ายังไงคะ ครูให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ โอเคค่ะ ข้อหนึ่งเราได้ประโยคว่า babies really like milk เด็กๆสังเกตนะ เด็กเป็นจำนวนพหูพจน์นะคะ ดังนั้น babies จึงถูกเขียนมาในรูปที่เป็นพหูพจน์นะคะ babies really like milk เด็กๆเนี่ยชอบนมมากนะคะ ไปต่อค่ะอ่าประโยคที่สองค่ะ น้องๆลองคิดดูด้วยนะคะ ฝึกไปกับคุณครูด้วยเนาะ ใครตอบได้ก็ตอบ ใครเขียนตอบได้เขียนเลยนะคะ ประโยคที่สองค่ะ เราได้ประโยคว่า He doesn't like cheese. He doesn't like cheese. เขาไม่ชอบชีสเลยนะ ไปต่อค่ะ ภาพถัดมาค่ะ สังเกตนะ ดูดีกรีของตัวนี้ด้วย เวลาเด็กๆจะแต่งประโยคนะคะ หน้าเขาแดงเลยเด็กพอหน้าแดงแบบนี้ดีกรีของมันออกนะคะ จะต้องไม่ใช่ว่าแค่ไม่ชอบธรรมดานะคะ เป็นยังไงผู้หญิงคนนี้ She hates soup หล่อนเกลียดซุปนะคะ แสดงว่าหล่อนเป็นคนไม่ชอบทานซุป อันนี้แตกต่างจากครูเก่งนะ ครูเก่งชอบทานซุปนะคะ ครูเก่งว่ามันทานง่ายคล่องคอดีไม่ต้องเคี้ยวนะคะอ่าไปต่อจ้า เด็กๆดูภาพนี้ค่ะ ทีนี้ลองมาเป็นหมวดประธานที่เป็นสัตว์ดูบ้างนะคะ เจ้าตัวลิงน้อยตัวเนี้ย เวลาที่มีความรู้สึกกับกล้วย เขาจะเป็นยังไง เด็กๆได้ประโยคว่ายังไงคะอ่า Monkeys love bananas. Monkeys love bananas. เก่งมากค่ะ ลิงตัวเนี้ยมันชอบ ไม่ใช่ลิงตัวนี้ตัวเดียวนะ คือลิงทุกตัวค่ะลูก เขาเติม s ให้แสดงว่าลิงทุกตัวเลย love bananas คือชอบหรือรักกล้วยนะ ชอบทานกล้วยนะคะ ไปต่อจ้า ข้อนี้นะคะ เห็นแวมไพร์ตัวนี้ไหมอ่ะ แวมไพร์จะรู้สึกยังไงกับกระเทียม เราจะแต่งประโยคได้ว่า Vampires can't stand garlic. Vampires can't stand garlic. แวมไพร์ตัวนี้ไม่สามารถทนกระเทียมได้ค่ะลูก เออ หลายคนตอบถูกนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ถ้าใครเคยดูพวกภาพยนตร์แวมไพร์นะคะ เขาก็จะแบบว่าสื่อสื่อให้เราได้รับรู้ว่าเวลาที่เราจะใช้เครื่องรางหรือตัวป้องกันแวมไพร์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ถูกนำมาใช้ก็คือกระเทียมนะคะ เวลาเจอแวมไพร์ก็ปากระเทียมเนี่ยก็จะทำให้แวมไพร์เนี่ย can't stand garlic ทนกับกระเทียมไม่ได้เนาะ ไปต่อจ้า อ่า ภาพนี้เป็นพี่หมีตัวโตเลย รู้สึกยังไงกับ bear คะ เอ้ยไม่ใช่ รู้สึกยังไงกับน้ำผึ้งคะ เด็กๆแต่งประโยคได้ว่ายังไง อ่า ประโยคนั้นคือ Bears like honey. Bears like honey มีความหมายว่า พี่หมีหมีทุกตัวเลย ชอบ honey honey ก็คือน้ำผึ้งนะคะครูเชื่อว่าหมีทุกตัวชอบน้ำผึ้งนะครูเก่งก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบน้ำผึ้งนะคะ ใครที่จะลดน้ำนงน้ำหนักอยู่เนี่ยต้องการความหวานเนี่ยทานพวกน้ำผึ้งแทนได้ แต่ก็ไม่ควรทานในปริมาณที่มากนะคะ ก็ทานในปริมาณที่พอดีเนาะสาวๆบางคนใช้น้ำผึ้งมาพอกหน้าอะไรเงี้ยก็จะทำให้ผิวหน้าดูสดใสสวยเนาะไปต่อจ้ะ ประโยคนี้ล่ะคะ เราจะแต่งประโยคได้ว่ายังไง He doesn't mind baseball. เขาทำท่าเหมือนกับแบบว่าก็โอเคนะกับการเล่นเบสบอล ก็คือไม่ดีไม่แย่อะไรประมาณนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ ความรู้สึกของเขาก็คือ he doesn't mind baseball โอเคอ่าเยี่ยมมากเลยเด็กๆทุกคนที่ฝึกแล้วก็ฝึกแต่งประโยคหรือฝึกพูดตามคุณครูนะคะครูเชื่อว่าวันนี้เด็กๆได้พัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนนะคะอ่า What about you? ถึงตานักเรียนแล้วค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการบอกว่าชอบจะพูดยังไง ไม่ชอบจะพูดยังไง ถ้าเด็กๆนำไปเขียนเป็นประโยค เด็กๆจะทำได้ไหม เด็กๆลองฝึกเขียนดูนะคะ แล้วถ้าเขียนเสร็จสามารถส่งเข้ามาหาให้คุณครูได้เลยนะคะ คุณครูจะตรวจสอบแก้ไข Correction ให้นะคะ Uh, thank you for your attention today. ขอบคุณมากเลยที่ตั้งใจฟังกันวันนี้นะคะ And I hope you enjoy my activities. คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนจะสนุกกับกิจกรรมที่ครูนำเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ Big thanks. Thank you so much. Bye bye. See you later.